ไปไหนพี่แฟนเอาไฟเหรอ
ครับผม สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวรอลูกค้าทางบ้านทีทีกับบ้านแดงสักครู่นะคะ
โอเคครับผม ระหว่างรอนะคะ ลูกค้าฝากกดถูกใจให้หน่อยนะ
ใช่ค่ะ
จะได้ช่วยกัน เด้ง
เปิดการมองเห็น
ใช่ครับผม
พี่ขวัญพี่ขวัญ
วันนี้นะคะเราก็อยู่กับแบรนด์ SATA ค่ะลูกค้า เป็นแบรนด์ SATA นี่เลยนะคะ เป็น วันนี้ที่เรามาพูดนะคะ จะเป็นเกี่ยวกับเครื่องมือ ครีมนะคะ ที่เป็นตัว VDE นะคะ กันไฟเนาะสังเกตได้ง่ายเลยนะคะ ตัวที่เป็นผลิตภัณฑ์ที่กันไฟนะคะ จะเป็นสีแดงกับเหลืองใช่ไหม จากหลายๆแบรนด์ที่ดูมานะคะลูกค้า
ค่ะผม
จะเป็นสีประมาณนี้เลย นี่เลยนะคะ วันนี้เราก็จะพูดเกี่ยวกับครีม แบบนี้เลยนะครับ สวัสดีลูกค้าทั้ง 5 คนด้วยนะคะ บ้านฟ้าสวัสดีครับผม ฝากกดถูกใจ ให้กับไลฟ์ของเราด้วยนะคะ เพื่อช่วยกันเปิดการมองเห็นเนาะระหว่างรอแอดมินยิงไปที่บ้านฟ้า
ใช่ค่ะ
เอ้ย บ้านแดงแล้วก็ทีที นะคะผม
ยิงแล้วจ้า
เดี๋ยวไปเอาก่อน
เอายิงแล้วนะคะ
ที่ชาร์จ
รอ
โอเค
พี่แพนเรานะคะ เสียบไฟก่อน แบบนี้เลยนะคะ นี่เนาะก็วันนี้นะคะ วันที่เท่าไหร่นะคะพี่ไม้16 แล้ว
ใช
ใก่ล้แล้วนะคะ งาน True Winter ของเรานะคะ ที่หางดงเชียงใหม่นะคะลูกค้า
เหลือเวลาอีกแค่4 วันเท่านั้นใช่ไหมวะเอ้ย
ใช่ครับผมใช่ถูกไหม
3 วัน
3 วันเท่านั้นนะคะลูกค้าใครที่จอง
ใช่ค่ะ
เขาเรียกว่าอะไรนะ
ลงทะเบียน
ลงทะเบียนไว้แล้วนะคะ
ใช่
ใกล้แล้วนะคะลูกค้าอีกแค่3 วันเท่านั้นนะคะ ไปเจอกันได้ที่เชียงใหม่หางดงนะคะ ลูกค้า ว้าวไฟจ้ามาเลยนะคะ สว่างขึ้นไหมอีกแค่3 วัน ได้อยู่ครับ ใกล้เข้ามาแล้วนะคะ True Winter นะคะ วันนี้วันอังคารแล้ว พุธพฤหัสศุกร์อีกแค่3 วันเท่านั้นนะคะ ลูกค้า
ของขึ้นได้เลย
ก็จะถึงงาน ของเราแล้วนะคะผมมี2
ใช่ค่ะ
วัน 20 21 นะคะเสาร์อาทิตย์เลยอาทิตย์นี้ใครที่มีแพลนจะไปเที่ยวที่เชียงใหม่อยู่แล้วนะคะ เข้ามาค่ะ เข้ามาค่ะ
ต่อเลยครับน้องหนิง
นะคะ ก็ ไปเที่ยวกันได้นะคะที่เชียงใหม่เนาะเพราะว่างานเนี่ยจัดเป็นครั้งที่2ของ
ใช่ค่ะ
ครั้งที่2แล้วนะคะแล้วก็ใหญ่คูณ2ด้วยนะคะงานรับรองว่าคุ้มค่าแน่ๆนะคะกับสิ่งที่ลูกค้าได้ไปสัมผัสเนาะแล้วก็เป็นช่วง high season นะคะลูกค้าไปเจอกันได้นะคะงานเนี่ยเริ่มตั้งแต่เที่ยง ถึง3 ทุ่มนะลูกค้าอย่าลืมไปลงทะเบียนกันเยอะๆนะคะผมแล้วก็ไปเจอกันได้นะเสาร์อาทิตย์นี้ไปเที่ยวเลยที่นี่คุ้มแน่นอน ฝากลงทะเบียนไว้ด้วยนะคะลูกค้าตอนนี้พี่แอดมินนะคะลงลิงก์ไว้ให้แล้วถ้าลูกค้ามีแผนจะไปและยังไม่ได้ลงทะเบียนกดเข้าไปลงทะเบียนได้เลยนะครับ เดี๋ยวตอนท้ายเราค่อยมาพูดอีกทีหนึ่งนะคะงาน To Winter
ได้ครับนะครับ อันนี้
โอเคครับผม ตอนนี้นะคะเรามาเข้าเรื่องกันเลยนะคะลูกค้าวันนี้นะคะเราอยู่กับแบรนด์ SATA ค่ะลูกค้านี่วันนี้นะคะเราก็ หยิบยกเฉพาะครีมมาให้นะคะที่เป็นเกี่ยวกับเครื่องมือกันไฟ VDE เนาะนี่เลยนะคะ ที่เอามาวันนี้นะลูกค้าก็จะมา ตัวละ2เบอร์ได้ไหม2ขนาดนะคะผมเดี๋ยวเราไปเริ่มที่ขนาดแรกกันเลยนะคะเป็นตัว นี้เนาะคีมปากแหลมนะคะลูกค้านี่เลย คีมปากแหลมตัวนี้นะครับจะมีทั้งตัว6นิ้วแล้วก็8นิ้วนะคะลูกค้าว้ายตายแล้วนะคะ
ไม่รู้ว่าลบได้หรือเปล่า ถ้าไม่ได้เดี๋ยวบอสเขาเอากลับไปก็น่าจะลบได้
นี่เลยนะคะขอเสิร์ชแป๊บนึง ตัวนี้เป็นครีมปากแหลมนะคะลูกค้านี่เลยนะคะรหัสน้องนะจะเป็น70131แล้วก็70132นะคะต่างกันที่ขนาดนิ้วนะคะลูกค้าจะเป็นตัว6นิ้วแล้วก็ตัว8นิ้วเนาะตัวนี้นะคะเป็นครีมปากแหลม VDE นะ ตัวนี้ นะคะผม ตัวปากตัวเนี้ยตรงนี้นะคะจะมีความแข็งแรงมากนะคะแล้วก็ตัดขอบแบบพิเศษได้เป็นอย่างดีนะคะผมรับรองตามมาตรฐานได้เลยนะคะได้ปะ ตัวนี้นะคะเป็นตัวเขาได้ผ่านการทดสอบมาแล้วนะว่าสามารถกันไฟได้ถึง 10,000 โวลต์เลย 10,000 โวลต์ใช่ไหม1,000 ค่ะลูกค้า 1,000 โวลต์นะคะลูกค้าแล้วก็ตัวผิวของเขานะคะเคลือบนิกเกิล อันลอยมาด้วยนะคะ เพื่อป้องกันการระเบิดโอ้โหด้ามจับนะคะ ก็ยังเป็นตัว Two Tone TPE นะคะ ที่ให้ความสบายในการจับที่ดีขึ้นนะคะผม แล้วก็ป้องกันการลื่น และก็ทน กับน้ำด้วยนะคะ เพราะว่าถ้าบางทีเราทำงานนะคะ บางคนอาจจะเกิดเหงื่อออกมืออะไรอย่างนี้เนาะ ตัวนี้นะคะ ก็สามารถเป็นยางทำมาเพื่อให้มันเนี่ยกันลื่นมาด้วยนะ ตัวนี้เลยเพื่อป้องกันระเบิดมาด้วย แล้วก็กันไฟทดลองมาแล้วนะคะ ถึง 1,000 โวลต์เนาะ ตัวนี้นะคะจะมี 2 ขนาดนะคะ เป็นตัว 6 นิ้ว แล้วก็ตัว 8 นิ้วนะคะ คีมปากแหลม ถ้าลูกค้าสนใจก็สามารถเข้าไปเช็คราคาได้เลยนะจ๊ะ ตัวนี้ นะครับผม ปากแหลมผ่านไปแล้วนะคะ รหัสแรกนะ มี2ขนาด ตอนนี้หน้าร้านนะคะ มี 2 ขนาดนะ เฉพาะหน้าร้านนะคะลูกค้า เนาะ จะเป็น 6 นิ้วกับ 8 นิ้ว ราคาถ้าลูกค้าเห็น ประมาณนี้เลย เราไม่อยากพยายามจะไม่พูดตัวเลขนะคะลูกค้า เพราะว่า AI ทางบ้านฟ้าหรือบ้านทีอะไรเงี้ย ค่อนข้างที่จะจับไวมากนะคะ ก็เลยอาจจะพูดพวกราคาตัวเลขอะไรแบบนี้ไม่ค่อยได้นะจ๊ะ นี่นะครับ ตัวนี้นะคะก็คือทั้งสองตัวเนี่ยจะเหมือนกันเลยนะคะ จะต่างกันแค่ขนาดนิ้ว แบบนี้เลยนะคะ
อืม
ตัวต่อไปนะจ๊ะ จะเป็นคีมปากเฉียง แบบฉนวนนี่เลย นะครับผม ตัวนี้ นะคะลูกค้าเนาะ คีมปากเฉียงแบบฉนวน เหมือนกันเลยค่ะ จะมีทั้ง2ขนาดเนาะ จะเป็นตัว 6 นิ้วนะคะ แล้วก็ 7 นิ้วนะคะ 2 ตัวนี้เนาะ ตัวนี้นะคะจะใช้ในพื้นที่ที่มีไฟฟ้าแรงสูงนะคะ สามารถ
พี่แดงเมื่อกี้ได้ให้ไปแจกลูกค้าไปแล้ว
ไฟฟ้าแรงสูงนะคะ ที่มีกระแสสลับสูงถึง 1,000 โวลต์ได้ด้วยนะคะ รับรอง VDE มาด้วยนะ แล้วก็ตัวนี้ด้ามจับค่ะ ออกแบบมาให้มีการจับที่มีความแบบถนัดมือนะคะ แล้วก็ผิวของเขาเนาะ ตัวเนี้ยเขาก็ทำมาให้มันกันลื่นมาด้วยนะคะผม แข็งแรง
เป็นเหล็ก ใช่นะครับอันนี้คือชนิดเหล็กนะครับ
ลูกค้ามา
CRV นะครับ
ชนิดเหล็กนะคะ เมื่อกี้พี่แพรบอกแล้วเนาะ เป็น CLV นะคะผม
ใช่จะมีตรงนี้แจ้งเลย
ใช่ รู้สึกจะมีทุกตัวเลยเนาะพี่ไมค์
ใช่ตัวนี้มีไหม
นะคะ ตัวนี้ไม่มีจ้ะ ตัวนี้เนาะ อ๋อตัวนี้นะคะเขาก็จะบอกมาให้เลยแบบนี้นะคะ แล้วก็ คมของน้องนะคะ ตัดทะแยงมุมนะคะ ชุบแข็งด้วยเลเซอร์ที่เหมาะสำหรับพี่ช่างไฟฟ้าด้วยนะคะ ลูกค้าสามารถใช้ตัดสายไฟได้ดีด้วยนะคะ แล้วก็แม่นยำมากๆนะครับ เหมาะกับพี่ช่างมากๆ พี่ช่างไฟฟ้านะลูกค้า เพราะว่าน้องเนี่ยกันไฟน้องเป็น VDE นะคะตัวนี้นะคะ แล้วประเด็นที่มาตัวนี้นะคะ น้องเคลือบป้องกันสนิมมาให้ด้วยแบบใส ช่วยยืดอายุการใช้งานของคีมนะคะ โดยการรักษาขอบแล้วก็การเคลือบผิว โอ้โห นอกจากจะกันสนิมเคลือบกันสนิมมาให้แล้วนะคะ เหล็กตัวนี้เนี่ยทำมาจาก CRV ด้วย ตัวนี้ตัวยางนะคะ ยังทำมาให้มันกันลื่นด้วยนะคะ รับรองว่านอกจากจะกันไฟแล้วนะลูกค้า ยังกันลื่นได้แน่นอนเวลาทำงานไม่ต้องห่วงว่าจับแล้วมันจะพลาดอะไรไหมนะคะ ตอนนี้หน้าร้านนะคะ มีตัว 6 นิ้วแล้วก็ 7 นิ้ว ถ้าลูกค้าเข้ามาแล้ว ตรงกับไซส์ลูกค้าอยากได้ก็จัดไปได้เลยนะคะผม หรือว่าถ้ามาหน้าร้านแล้วอาจจะอยากได้ไซส์ที่ต่างจากนี้ก็สามารถออเดอร์ได้นะคะ นี่เลยนะคะ มาดูของจริงหน้าร้านได้ก่อนได้เลย นี่ตัวนี้นะคะ ตัดสายไฟได้แน่นอนนะ แล้วก็เหมาะกับพี่ช่างไฟฟ้ามากๆนะคะ VDE เนาะ สังเกตง่ายๆเลย ถ้าเป็นเกี่ยวกับกันไฟ VDE อะไรพวกนี้ น้องจะเป็นนี่เลยจ้ะ แดงเหลืองแบบนี้นะคะ ตัวนี้จับทำมารู้สึกจะทำมาเพื่อให้ลูกค้าเนี่ยจับได้ถนัดมือแทบจะทุกแบบเลยนะลูกค้า แล้วก็รู้สึกจากการลื่นมาให้ทุกตัวด้วยเนาะ
ไม่แน่ อาจจะต้องรื้อ
นี่เลยนะคะ ถ้าลูกค้าสนใจเข้าไปเช็คราคาได้ที่หน้าเว็บเราได้เลย ตัวนี้จะเป็นรหัสขึ้นต้นด้วย 702 นะคะ แล้วก็ตามด้วย 3233 อันนี้ขออนุญาตบอกแต่รหัสไปเนาะ แต่ราคาลูกค้าเช็คได้เลยนะคะ ลูกค้า นี่
อยากเข้าไปลองข้างใน
ตัวนี้ถ้าเป็นเหล็กที่ทำมาเนี่ยเขาจะมีบอกไว้ตรงหน้าแพ็กเกจของเขาเลยเห็นไหมคะลูกค้า CRV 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 นี่เลย นี่ หลายคนนะคะ อาจจะบอกว่าเอ๊ะตัวนี้มันคือสัญลักษณ์อะไรใช่ไหมลูกค้า เหมือนแบรนด์นี้เขาทำมาเพื่อที่แบบ สมมติว่ามันเกิดความชำรุดนะคะ บางตัวเนี่ยสามารถเคลมได้ด้วยนะ แต่ว่าเป็นบางชิ้นนะคะ ลูกค้า วันนั้นมีพี่จากSATA มาเนาะ บอกว่าถ้ามีสัญลักษณ์ตัวนี้ก็คือสามารถเคลมได้นะคะ แต่ถ้าบางชิ้นที่ไม่มีสัญลักษณ์ตัวนี้นั่นก็คือเคลมไม่ได้นะคะ ลูกค้านะ ลองเข้าไปที่เว็บของ SATA ได้เลยนะจ๊ะ แต่แบรนด์เขาค่อนข้างทำมาดีนะคะ มืดใช่ไหมคะทำมาดีนะคะ แน่นอนว่า พังไม่ง่ายแน่นอน ใช้ทนทานนะคะ สมราคาแน่นอนนะจ๊ะ ตัวต่อไปนะคะผม จะเป็นครีมปากจิ้งจก โอ้โห โอ้โห เกิดความผิดพลาดนะคะลูกค้า ไม่ได้หรอก ใจเย็น อ่ะสักครู่นะคะลูกค้า
อ่ะหนึ่งพูดเลย
อันนี้นะคะเรา ตัวนี้นะคะมาต่อกันที่คีมปากจิ้งจก ตัวนี้ เนาะ คีมปากจิ้งจกนะคะตัวนี้หน้ามี6นิ้วแล้วก็7นิ้วนะคะผมนี่เลย นะ ตัวนี้ ตัวนี้นะคะคีมปากจิ้งจก มี2ไซส์นะคะตอนนี้หน้าร้านของเราตัวนี้ เนาะ เหมือนกันเลยค่ะตัวนี้รับรอง VDE มาให้นะคะตรงตามมาตรฐานแน่นอนสามารถกันไฟได้ 1,000 โวลต์เลยนะคะทุกตัวเลยนะคะลูกค้าเนาะวันนี้นะคะแล้วก็ตัวของเขานะคะพื้นผิวของเขาเนี่ยเคลือบด้วยเหล็กโลหะผสมเฟอร์โร โอ้ป้องกันสนิมด้วยนะคะลูกค้า ป้องกันสนิมถ้าลูกค้าแบบอาจจะไปหนีบอะไรที่มันมีแบบ ที่มันเป็นสามารถทำให้เกิดสนิมได้เนี่ยก็คือน้องจะไม่ได้ขนาดนั้นนะคะเพราะว่าน้องเนี่ยเคลือบป้องกันสนิมมาให้แล้วนะแต่ว่าใช้เสร็จแล้วก็อาจจะต้องมีเช็ดรักษานะคะเพื่อยืดอายุการใช้งานนะคะผมแล้วก็ ตัวนี้เนี่ยเขาทำมาเนี่ย เหล็กของเขาเนี่ยทำมาเพื่อให้เกิดความทนทานแน่นอนนะคะก็คือพังยากแน่นอนค่ะลูกค้านะครับแล้วก็ สามารถใช้ได้กับในพื้นที่ที่มีไฟฟ้าแรงสูงเนาะเพราะว่าน้องเนี่ยสามารถกันไฟได้ถึง 1,000 โวลต์เลยด้ามจับนะคะเขาก็ออกแบบมาให้เหมาะสมกับ รูปแบบการจับนะก็คือถนัดมือแน่นอนตัวยางนะคะเหมือนกันเลยนะคะเคลือบทำมาเนี่ยกันลื่นแทบจะทุกตัวเลยนะคะน้องทำมาให้กันลื่นแน่นอนรับรองว่าจับแล้วมันพอดีมือรู้สึกว่าด้วยความที่มันเป็นตรงเนี้ย แบบมันอาจจะกันลื่นได้จริงๆเนาะพี่มาเนาะ สีสันนะคะก็คือ VDE เนาะแน่นอนว่าต้องเป็นประมาณเหลืองแดงแบบนี้แทบทุกแบรนด์เลยนะคะลูกค้านะตอนนี้ก็คือหน้าร้านเรามีทั้งตัว6นิ้วแล้วก็7นิ้วนะคะครีมปากจิ้งจกตัวนี้ถ้าลูกค้าสนใจกดสั่งได้เลยหรือว่ามาซื้อหน้าร้านได้เลยค่ะผม ตัวต่อไป เหลือ ตัวนี้นะคะ ตัวนี้เป็นคีมตัดสายไฟ นะ ตัวนี้จะเป็นตัวครีมตัดสายไฟ เป็นตัวขนาด 6 นิ้วนะคะ ลูกค้าตัวนี้เนาะ เป็น VDE เหมือนกันนะคะผม หน้าตาดูแบบ ไม่แน่ใจว่าพี่ช่างไฟเขายังไงนะคะ ตัวนี้นะคะ การทำงานของเขานะคะ รอบวงจรไฟฟ้าเนี่ย เขาสามารถกันไฟฟ้าได้ถึง 1,000 โวลต์เลยนะคะ ตัวนี้นะคะ แล้วก็ด้ามจับเหมือนกันเลยนะคะผม หุ้มฉนวนออกแบบมาเนี่ย ให้มันแบบออกแบบมาอย่างดีนะคะ พร้อมกันลื่นนะคะ แล้วก็ปลอดภัยกับผู้ใช้งานด้วยนะคะผม ในการออกแบบนะ ตัวนี้เลย นี่ ไม่มีอะไรมากนะคะลูกค้า น้องเป็นครีมตัดสายไฟ แล้วก็แทบทุกตัวคือ กันลื่นที่ออกแบบเนี่ย กันลื่นหมด แล้วก็ทุกตัวเลยคือเขาออกแบบมาให้เราเนี่ยจับได้พอดีนะคะ ลูกค้า เนาะ แต่ตัวนี้รู้สึกว่า น้อง อ๋อ น่าจะเป็นที่สีฝุ่น อ่ะ ตัวนี้เลยนะคะ แทบทุกตัวจะเหมือนกันเนาะ แต่ตัวนี้ไม่ได้มีสัญลักษณ์ CRV มานะคะผม เอ๊ะ ตัวนี้เคลือบกันสนิมมาไหม แป๊บนึงนะคะ อ่ะ ตัวนี้นะคะ ไม่ได้แจ้งว่าเคลือบกันสนิมมาไหม แต่ว่าเพื่อการที่ลูกค้าสามารถใช้งานแล้วสามารถยืดอายุการใช้งานเนี่ย แนะนำว่าหลังใช้งานนะคะ ก็ให้ลูกค้าเนี่ยเก็บเช็ดรักษาความสะอาดให้ดีเนาะ เพื่อให้แบบว่ารักษาคุณภาพของของไว้ให้มันแบบ ยาวนานอะไรอย่างงี้ค่ะ เผื่อแบบว่า เกิดสนิมอะไรอย่างงี้เราจะได้ไม่ต้องมาแบบซื้อบ่อยๆอะไรอย่างงี้เนาะ ก็คือใช้เสร็จแล้วก็เช็ดทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะคะผม เนาะแทบทุกตัวคือ จะคล้ายๆกันหมดเลยนะคะ แล้วแต่การใช้งานแล้วแต่รูปแบบของงานเนาะ เพราะว่าแต่ละตัวเนี่ยเขาก็เคลือบกันสนิมมาให้ ตัวยางหุ้มตรงนี้นะคะ ก็กันลื่นมาให้นะ แล้วก็แต่ละตัวเนี่ยออกแบบมาให้ลูกค้าเนี่ยสามารถจับได้ถนัดมือเลยนะคะ แทบทุกตัวเลยนะ แต่ตัวนี้ ไม่แน่ใจว่าเคลือบกันสนิมมาให้ไหม นะคะ แต่ว่าเพื่อความชัวร์นะคะ ใช้เสร็จแล้วก็อย่าลืมเก็บรักษาน้องด้วยนะคะผม นี่เลยนะ ตัวนี้จะเป็นในโหมดของครีม นะคะ นี่ เนาะ ก็จะมีครีมปากเฉียงแบบฉนวนนะคะ ครีมปากแหลมนะคะ แล้วก็ครีมปากจิ้งจกเมื่อกี้ เนาะ ตัวนี้นะคะ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นครีมตัดสายไฟนะคะ หน้าร้านตอนนี้ก็จะมีประมาณ 6 นิ้ว 7 นิ้ว แล้วก็ 8 นิ้วประมาณนี้เลย แต่ว่าถ้าลูกค้ามาหน้าร้านแล้ว อยากได้ไซส์เพิ่มเติมนะคะ สามารถสอบถามเราได้เลยนะคะผมตัวนี้เนาะ ต่อไปตัวนี้แถมนะคะลูกค้า แถมนะ เป็นไขควง ตัวนี้เป็นไขควงกันไฟนะครับไขควงแบบหุ้มฉนวน เนาะก็จะมีทั้งปากแฉกแล้วก็แบบแบนนะคะลูกค้าตัวนี้นี่เห็นไหมกันไฟมาเลย 1,000 โวลต์นะคะลูกค้า อย่างที่พี่แพนเคยพูดไปเนาะถ้าเป็นตัวกันไฟใช่ไหมน้องก็จะเคลือบมาตั้งแต่นี่เลยโคนไปยันเกือบปลายตรงนี้เลยนะครับตัวนี้จะเป็นขนาด ตัวนี้เป็นกี่ แป๊บหนึ่งนะลูกค้าเดี๋ยวเช็คเบอร์ให้ก่อน
หรอ อันนี้ ซึ่งตัวไหน ไอ้ตัวนี้
ตัวนี้นะคะลูกค้าเขาบอกว่ารับรองโดย VDE ของเยอรมันเลยนะลูกค้านะคะ แต่เขาได้รับการทดสอบนะคะ ความทนต่อแรงดันไฟฟ้าตัวนี้ได้ถึง 10,000 โวลต์เลยนะคะลูกค้าโอ้โหเยอะมากนะตัวนี้นะคะแล้วก็ด้ามเขานะคะหุ้มฉนวนอย่างดีนี่เลยหุ้มมาฉนวนมาอย่างดีเลยนะคะทั้ง2ตัวเลยนะเวลาจับก็มีความรู้สึกว่า
คุ้มไหมครับลูกค้า
ถนัดเบี้ยว
คุ้มมาก
เวลาจับนะคะก็รู้สึกว่าถนัดมือมากๆเลยนะคะสีสันสวยงามเนาะ
ได้ทั้งในตัวโมดูลเราเตอร์แล้วก็โดยตรงก็ได้
แดงเหลืองนะคะ พ้นไปจากสี2สีนี้ได้ไม่ได้นะคะลูกค้าที่เป็นตัวที่เป็นกันไฟฟ้าเนาะ
อันนี้คือใหญ่
ตัวนี้นะคะ
จะได้ตัวนี้ตัวกล้องแล้วก็
ตัวนี้เขาบอกว่า ผลิตจากเยอรมัน
ตัว
นี่เลยลูกค้า ด้ามเขานะคะได้ลงมาไว้แล้วเนาะว่า Made in Germany นะคะผลิตที่เยอรมันโอ้โห
อันเนี้ย ผมเปิดคลังเขาแล้วผมให้ลูกค้าที่บ้าน
ตัวนี้
แต่นี่คือตัวโชว์
นะจ๊ะ นี่ตอนนี้ที่ร้านเรานะคะ
สามารถเปิดคลังทั้งลูกค้า
เหลือไขควงแฉกแล้วก็ปากแบน 2ตัวนี้เลย
ออเดอร์วันเนี้ยผมก็จะเปิดคลังเขาแล้วก็ให้
นะ2ตัวนี้เขาพูดมาเลยนะว่า Made in Germany นี่เลยเยอรมันนะคะลูกค้า ชุ่มฉนวนอย่างดีนะคะผมตัวนี้ ฝากไว้ด้วยนะคะ2ตัวนี้นี่เลย ส่วนใหญ่วันนี้ก็ไม่ค่อยมีอะไร นะคะเพราะว่า
แยกมาเลย
ก็จะเป็นประเภทที่แยกประเภทมากกว่าเนาะว่าจะเป็นหัวแหลม คีมปากแหลมปากจิ้งจกนะคะหรือว่าจะเป็นปากเฉียงแบบฉนวนนะตัวนี้ก็จะแบบเหมาะกับพี่ช่างไฟฟ้ามากๆเลยนะคะแล้วก็ครีมตัดสายไฟวันนี้ก็จะมาเป็นครีมมันไม่ค่อยมีอะไรมากมายเนาะอาจจะต่างกันแค่หัวของเขานะคะแล้วก็
นี้จะมาพร้อม ด้านข้างแล้วก็ ก็คือตัวนี้
ขนาดไซส์นะ
มี
ก็จะมีทั้ง6 นิ้ว 7 นิ้วแล้วก็8นิ้วไปเลยนะคะโดยส่วนใหญ่แล้วนะคะ
สแตนด้านข้าง
ก็จะคล้ายๆกันหมดนะที่เป็นตัว
ไม่มีพี่
สรีระหรือว่า
มี
เตัวเนี่ยที่เขาทำขึ้นมานะคะก็จะมีประมาณนี้เลยนะ SATA
มีแค่ เมื่อวานเจ้าหน้าที่เขาบอกผมไว้ว่า มันจะรวม
นะคะผม
แต่ว่าในเว็บไม่มี
SATA นี่ของเขาก็
พี่ตามพี่ก่อน
เยอะ เหมือนกันนะคะลูกค้า
ไม่มีพี่
เนาะพวกครีมพวก
มีแค่เลื่อย 10 นิ้วก็คือตัวนี้เลย
อุปกรณ์ต่างๆเขาค่อนข้างเยอะและหน้าร้านเราเนี่ยก็ของเยอะมากๆนะคะลูกค้า
ไม่มี ต้องเราเตอร์
ถ้าลูกค้ามีโอกาสได้มาแถวนนท์เนาะ
แยก
ลองถามเขาดิเผื่อมันโปร
ก็อย่าลืมแวะมาเดินเล่นได้นะคะลูกค้า นะที่ iToolMart หน้าร้านนนทบุรีมาเดินเล่นได้เลยของเยอะมากๆเลยนะคะ
ก็นั่นน่ะดิ
ผมต้องอิงตามหน้าเว็บผมพี่เพราะว่าผมทำตามไอ้นี่
ลูกค้าหลายคนมาถึงนะก็ พูดเป็นเสียงเดียวกันว่าของเยอะ มากๆนะคะผมอยากให้ลูกค้ามาเจอกันนะมาเจอกันได้ที่หน้าร้าน
แสดงว่าถ้าเกิด พี่ซื้อตัวเราเตอร์
iToolmart นนทบุรีนะคะวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากอาจจะดูพูดน้อยไปนิดนึงขอโทษลูกค้าด้วยนะทุกครั้งที่อยู่คนเดียวนะคะจะตื่นเต้นเป็นพิเศษจะพูดผิดพูดถูกบ้างนะคะพูดวนไปวนมาบ้างขอโทษลูกค้าด้วยจริงๆนะคะเพราะว่า
เราเตอร์ แต่ถ้าจะเอาแค่เลื่อยจะมี
อยู่คนเดียวตื่นเต้น
แล้วก็
<laughs> นะคะลูกค้าฝากไว้ด้วยนะคะแบรนด์ SATA แบรนด์ดีๆอีกแบรนด์หนึ่งนะคะที่หน้าร้านของเรานะคะมีครบ แทบจะครบเลยนะลูกค้าฝากแบรนด์ SATA ไว้ด้วยนะจ๊ะแล้วก็ฝากโปรโมชั่นหน้าร้านของเราแล้วก็ทางออนไลน์ของเราด้วย
แล้วก็
นะคะมีอยู่2แบรนด์
ไป
นั่นก็คือ Stabila แล้วก็ Milwaukee นะคะตอนนี้หน้าร้านของเรา เรียกได้ว่าต้องเป็นโปรของร้านเราเนาะเพราะว่าน้องได้ทั้งออนไลน์นะคะแล้วก็หน้าร้านเลยนะคะลด 10% ลูกค้า 10% ถึงแค่สิ้นเดือนมกราคมนี้นะคะ Stabila นะคะแล้วก็ Milwaukee ลดทุกชิ้นเลย 10% นะลูกค้าอยากให้มามากๆ Milwaukee ลูกค้านานๆทีน้องจะมีโปรโมชั่นนะคะรีบมาจับมาจองกันได้เลยนะจ๊ะ Milwaukee ยอดเลยนะคะแบรนด์ดีๆอีกหนึ่งแบรนด์แล้วก็ที่พลาดไม่ได้เลยคือ Stabila นะคะ ก็คือแบรนด์ดีมากๆเหมือนกันนะคะ Made in เยอรมันเหมือนกันเนาะก็คือลด 10% นะคะลูกค้ามาเดินมาช็อปกันได้เลยนะคะมาจัดมาจองมาจับนู่นจับนี้มาได้เลยค่ะถ้าลูกค้ามาหน้าร้านเรายินดีบริการลูกค้าอย่างดีนะคะแล้วก็อยากจับตัวไหนก็จับได้เลยนะลูกค้าฝากไว้ด้วยนะคะโปรหน้าร้านของเรา2แบรนด์ตอนนี้เนาะแล้วก็
แน่ๆ
ที่พลาดไม่ได้เลยนะคะขอพูดไปถึง Two Winter อีกทีนึงนะ
แต่เมื่อเช้าผมลอง
20-21 มกราคมนี้วันเสาร์อาทิตย์นี้แล้วนะคะนับถอยหลังวันที่จะถึงได้เลยเนาะอีกแค่3วันเท่านั้นพุธพฤหัสศุกร์ก็จะถึงงานแล้วนะคะลูกค้าฝากไว้ด้วยนะเพราะว่างานเนี่ยจัดใหญ่คูณ2แน่นอนว่า
แน่
คุ้มค่าสุดๆนะคะคุ้มค่าแน่นอนนะคะกับที่ลูกค้าได้ไปเที่ยวที่นี่เนาะเพราะว่าเป็นช่วง high season ด้วยเนาะแล้วก็
ว่ามันน่าจะมียา
เรียกได้ว่าเชียงใหม่ก็เป็นที่เที่ยวอีกที่หนึ่งเหมือนกันนะคะลูกค้า
ทำไง
เนาะก็ฝากไว้ด้วยนะคะ มีทั้งงาน craft นะคะหรือว่าจะมีกิจกรรมดีๆนะมีให้ลูกค้าได้ทดลองเครื่องมือด้วยนะคะแล้วก็มีจุดรับฝากเด็กๆด้วยนะจ๊ะ รับรองว่า ปลอดภัยแน่นอนนะคะ พี่เลี้ยงเราน่ารักทุกคนนะ แล้วก็ วันก่อนนะคะลูกค้ามาสอบถามว่า มีไลฟ์สดไหม ไม่แน่ใจว่าปีนี้มีไหม แต่ว่าลูกค้าคอยติดตามไว้ได้นะคะ ทางเพจของ Two Winter Festival ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ติดตามไว้ได้เลยนะคะถ้าลูกค้าบางท่าน ไม่ว่างไปหรือว่า เกิด ติดขัดอะไรนะคะ อยากเที่ยว เยี่ยม นะคะอาจจะมีการแพร่ภาพสดทางเพจนั้นนะคะ Two Winter Festival นะคะลูกค้าฝากไว้ด้วยนะอีกแค่3วันเท่านั้นเสาร์อาทิตย์นี้ถ้าไม่ได้ไปไหนนะคะ ไปเจอกันได้ที่เชียงใหม่ ไปวันหนึงก็ดีนะคะ ไปเสาร์ก็ได้หรือจะไปอาทิตย์ก็ได้ ไปเจอกันเยอะๆนะคะรับรองว่าคุ้มค่าแน่นอนนะคะ แล้วก็ฝากลงทะเบียนไว้ด้วยนะคะ พี่แอดมินลงลิงก์ไว้ให้แล้วนะคะผม โอเค วันนี้นะคะ โอเค ฝากไว้ด้วยนะคะ ก็ไว้เจอกันนะคะพรุ่งนี้ <laughs> เจอกันค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณลูกค้าทุก คนเลยค่ะ สวัสดีค่ะ